Welcome back กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและทำให้เราเข้าใจคุณค่าของครอบครัวและสังคมได้ลึกซึ้งขึ้น เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กของประเทศไทยเด็กชายวัยเพียง 5 ขวบคนหนึ่งกำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆข้างทุ่งนาด้วยความซุกซนเขาเก็บก้อนดินเล็กๆขึ้นมาและด้วยความอยากรู้อยากลองเขาก็เอาก้อนดินนั้นยัดเข้าไปในหูตัวเอง ตอนแรกเด็กยังหัวเราะแต่ไม่นานเขาก็เริ่มร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แม่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลรีบวิ่งเข้ามาดู เมื่อเห็นว่าลูกเอามือกุมหูสีหน้าทั้งตกใจทั้งเป็นห่วง เธอรีบอุ้มลูกแล้ววิ่งไปหาพ่อที่กำลังทำงานอยู่ พ่อเห็นสภาพลูกชายก็ไม่รอช้ารีบสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์พาครอบครัวไปที่คลินิกใกล้หมู่บ้านทันที คลินิกเล็กๆ ในชนบทมีเพียงหมอคนเดียวแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นหมอยิ้มและพยายามปลอบเด็กว่า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหมอจะช่วยเอง แม่ก็จับมือลูกแน่นส่วนพ่อก็คอยยืนอยู่ข้างๆเหมือนเป็นกำลังใจสำคัญหมอใช้เครื่องมือเล็กๆค่อยๆส่องเข้าไปในหูของเด็กอย่างระมัดระวัง ไม่กี่นาทีต่อมาก้อนดินเล็กๆ ก็ถูกดึงออกมา ทันทีที่ก้อนดินออกมาเด็กชายหยุดร้องไห้และยิ้มออกมาได้อีกครั้ง แม่รีบกอดลูกไว้แน่นน้ำตาของเธอไหลออกมาเพราะความโล่งใจ ส่วนพ่อก็ถอนหายใจยาวด้วยความสบายใจ บรรยากาศในห้องเล็กๆ นั้นเต็มไปด้วยความรักและความเอื้ออาทร ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างยิ้มออกมาเหมือนว่าทุกคนช่วยแบ่งเบาความกังวลไปพร้อมๆกัน ค่าใช้จ่ายในการรักษาครั้งนี้ไม่มากนัก หมอคิดค่าบริการประมาณ 50 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,800 บาทตัวเลขอาจไม่เยอะแต่ความรู้สึกของพ่อแม่ที่ได้เห็นลูกกลับมาสดใสเหมือนเดิมนั้นมีค่ามหาศาลเกินกว่าที่เงินจะวัดได้ เรื่องเล็กๆ แบบนี้สอนให้เรารู้ว่าเด็กอาจจะซุกซนทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดแต่หน้าที่ของพ่อแม่และครอบครัวคือการโอบกอด ดูแลและหาทางแก้ไขปัญหาด้วยความรัก ความอดทนความใส่ใจเด็กอาจจะลืมเหตุการณ์นี้ไปเมื่อโตขึ้น แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความรู้สึกปลอดภัยที่ได้รับจากครอบครัว ในสังคมไทยโดยเฉพาะตามชนบทเรามักเห็นภาพที่ทุกคนในชุมชนช่วยกันดูแลเด็กๆ ไม่ใช่แค่พ่อแม่แต่เป็นเหมือนลูกของทุกคนนี่คือสิ่งที่ทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาโดยรู้ว่าตัวเองมีค่ามีความหมาย เรื่องของก้อนดินในหูเด็กครั้งนี้ แม้จะฟังดูเล็กน้อยแต่กลับสะท้อนภาพของความรักความห่วงใยและสายสัมพันธ์ของครอบครัวได้ชัดเจนที่สุด Welcome back กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและทำให้เราเข้าใจคุณค่าของครอบครัวและสังคมได้ลึกซึ้งขึ้น เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กของประเทศไทยเด็กชายวัยเพียง 5 ขวบคนหนึ่งกำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆข้างทุ่งนาด้วยความซุกซนเขาเก็บก้อนดินเล็กๆขึ้นมา และด้วยความอยากรู้อยากลองเขาก็เอาก้อนดินนั้นยัดเข้าไปในหูตัวเอง ตอนแรกเด็กยังหัวเราะแต่ไม่นานเขาก็เริ่มร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แม่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลรีบวิ่งเข้ามาดู เมื่อเห็นว่าลูกเอามือกุมหูสีหน้าทั้งตกใจทั้งเป็นห่วง เธอรีบอุ้มลูกแล้ววิ่งไปหาพ่อที่กำลังทำงานอยู่ พ่อเห็นสภาพลูกชายก็ไม่รอช้ารีบสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์พาครอบครัวไปที่คลินิกใกล้หมู่บ้านทันที คลินิกเล็กๆ ในชนบทมีเพียงหมอคนเดียวแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นหมอยิ้มและพยายามปลอบเด็กว่า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหมอจะช่วยเอง แม่ก็จับมือลูกแน่นส่วนพ่อก็คอยยืนอยู่ข้างๆเหมือนเป็นกำลังใจสำคัญหมอใช้เครื่องมือเล็กๆ ค่อยๆส่องเข้าไปในหูของเด็กอย่างระมัดระวัง ไม่กี่นาทีต่อมาก้อนดินเล็กๆ ก็ถูกดึงออกมา ทันทีที่ก้อนดินออกมาเด็กชายหยุดร้องไห้และยิ้มออกมาได้อีกครั้ง แม่รีบกอดลูกไว้แน่นน้ำตาของเธอไหลออกมาเพราะความโล่งใจ ส่วนพ่อก็ถอนหายใจยาวด้วยความสบายใจ บรรยากาศในห้องเล็กๆ นั้นเต็มไปด้วยความรักและความเอื้ออาทร ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างยิ้มออกมาเหมือนว่าทุกคนช่วยแบ่งเบาความกังวลไปพร้อมๆกัน ค่าใช้จ่ายในการรักษาครั้งนี้ไม่มากนัก หมอคิดค่าบริการประมาณ 50 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,800 บาทตัวเลขอาจไม่เยอะแต่ความรู้สึกของพ่อแม่ที่ได้เห็นลูกกลับมาสดใสเหมือนเดิมนั้นมีค่ามหาศาลเกินกว่าที่เงินจะวัดได้ เรื่องเล็กๆ แบบนี้สอนให้เรารู้ว่าเด็กอาจจะซุกซนทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดแต่หน้าที่ของพ่อแม่และครอบครัวคือการโอบกอด ดูแลและหาทางแก้ไขปัญหาด้วยความรัก ความอดทนความใส่ใจเด็กอาจจะลืมเหตุการณ์นี้ไปเมื่อโตขึ้น แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความรู้สึกปลอดภัยที่ได้รับจากครอบครัว ในสังคมไทยโดยเฉพาะตามชนบทเรามักเห็นภาพที่ทุกคนในชุมชนช่วยกันดูแลเด็กๆ ไม่ใช่แค่พ่อแม่แต่เป็นเหมือนลูกของทุกคนนี่คือสิ่งที่ทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาโดยรู้ว่าตัวเองมีค่ามีความหมาย เรื่องของก้อนดินในหูเด็กครั้งนี้ แม้จะฟังดูเล็กน้อยแต่กลับสะท้อนภาพของความรักความห่วงใย